สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้เรามา Unbox ปืนของเล่นชิ้นใหม่กันนะครับผมวันนี้มาในกล่องสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเป็นกล่องกระดาษเคลือบหนานะครับผมสวยงามเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นปืนพกนะครับปืนพกยิงกระสุนเจลนะครับผมปืนพกยิงกระสุนเจลนะตัวนี้เป็นรุ่นของ Sig Sauer นะครับผม M17 นะครับผม P320 M17 นะครับผมตัวนี้ผมสั่งส่งตรงมาจาก MikeyToys เลยนะครับผมหากใครยังไม่ได้เข้าไปติดตาม MikeyToys เดี๋ยวยังไงกดลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วก็เข้าไปติดต่อกับคุณไมค์จาก MikeyToys นะครับผมเขามีปืนเจลหลายรุ่นเลยนะหากใครสนใจนะครับตัวนี้ก็มีนะครับผมตัวอื่นๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมยังไงเข้าไปเลือกดูนะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ P320 ของ Sig Sauer นะครับผมเดี๋ยวเรามา unbox กันแล้วก็ต้องดูว่ามีประกอบอะไรบ้างนะครับผมก่อนจะไปรีวิวตัวเต็มนะอันนี้มากับกล่องอย่างดีเลยนะครับผมกล่องหนาเลยอันนี้เปิดทางนี้นะครับเดี๋ยวผมขอกลับหัวกล่องนะครับผมเปิดออกมา เปิดออกมานะครับผมด้านในก็ไม่มีรูปอะไรนะครับอันนี้เขียน experience in the future นะครับผมสัมผัสโลกอนาคตนะมันจะอนาคตยังไงเปิดมาเริ่มมาเลยแผ่นโฟมนะครับผม เริ่มมาเราเจอกับคู่มือก่อนเลยนะ P320 นะครับผม P320 M17 นะครับผมอันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมก็พวกสไลด์พวก ปลดปืนพวกแมกกาซีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมมีแบตเตอรี่นะตัวเนี้ยเป็นปืนไฟฟ้านะครับผมปืนพกไฟฟ้าเลยอันนี้ก็เป็นคู่มือ น่าจะเป็นคู่มือตัวปืนเลเซอร์ นะครับผม M17 ตัวเนี้ยนะครับยิงได้2แบบนะครับผมแบบที่1นะครับยิงเป็นเลเซอร์ได้นะครับผมแบบที่2ก็คือยิงกระสุนเจลนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับผมเริ่มมา ก็ได้ แว่นตามานะครับผมแว่นตาพลาสติกก็กองแกงนะครับผมอย่าใช้นะครับตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้งานจริงนะครับผมเพราะว่า โดนยิงแตกแน่นอนนะครับมันกันไม่ได้หรอกเขาใส่มาเพื่อข้อบังคับทางกฎหมายเท่านั้นเองว่าให้มี ผลิตภัณฑ์ป้องกันสายตานะครับเวลาเล่นของพวกนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ของจุกจิกนะครับผมมีพวงกุญแจโอ้มี dog tag ด้วยนะพวงกุญแจ dog tag ของ UDL นะครับผมตัวนี้ยี่ห้อมาแล้วนะอันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันเล็กนิดนึง ของ UDL นะครับผม UDL เขาก็นะของเขาคุณภาพอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอันนี้ของเล่นตัวพวงกุญแจนี้เล่นไม่ได้นะครับเป็นยาง ขึ้นรูปมาชิ้นเดียวเนาะอันนี้เดี๋ยวเอาออกไปก่อน ครับอันนี้ก็มีแบตเตอรี่กับที่ชาร์จนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับแบตเตอรี่ เป็น 7.4 โวลต์นะครับผมแล้วก็ สายชาร์จปกตินะแต่สายเชื่อมต่อเนี่ยมันเป็นหัวปลั๊กอะไรสักอย่างอันนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะ แต่ไม่ใช่ปลั๊กดำทั่วไปนะครับผมเป็นปลั๊กเฉพาะของเขานะครับผมก็ เป็นข้อเสียนะข้อเสียหนึ่งอย่างนะจริงๆเอาปลั๊กมาเปลี่ยนได้ไหม จริงๆถ้าใครมี skill การเปลี่ยนสายไฟก็เอาปลั๊กดำมาเสียบได้ ผมว่าใช้ได้เหมือนกันแหละนะ แล้วก็มาดู magazine นะครับ อันนี้ตัว magazine magazine ก็อาจจะดูหน้าตาแปลกๆหน่อยไม่เหมือน magazine ปืนพกนะครับ ใส่ลูกตรงนี้นะครับผม ดึงอันนี้ลงมานะครับ ใส่ลูกตรงนี้นะครับ ปล่อยสปริงขึ้นไปนะ อันนี้เป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ใส่อยู่ด้านล่างนะครับผมแบตเตอรี่ใส่อยู่ด้านล่างแม็กตรงนี้นะครับผมดึงออกมา ดึง อ๋อโอเคหลุดละก็มันเป็นปากครอบอย่างนี้นะครับผมปากครอบใส่สลักเข้าไปนะเปิดปิดอันนี้ก็จะเห็นขั้วแบตนะครับ เนี่ยมีชื่อขั้วแบตอยู่เมื่อกี้ไม่มีเนาะอันนี้มีเนี่ย MR30 นะ ขั้วแบต MR30 นะครับผม หากใครไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะก็วันนี้แหละเนาะ สมมติว่าผมใส่แบตเลย ผมใส่แบตเลยเสียบตรงๆนะลื่นเข้าไปปกตินะมันไม่มีล็อกกลึกๆอะไรนะครับมันเสียบลื่นเข้าไปเลยแล้วก็เอาใส่แบตเข้าไปในช่องนี้นะครับผม มันก็จะฟิตพอดีแหละแล้วก็สายเนี่ยมันจะห้อยๆออกมาอยู่แล้วก็ครอบเข้าไป ในตูดแม็กนะครับผมครอบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ ปิดเข้ามาอันนี้น่าจะเสร็จละ มาดูตัวปืนกันครับ ต่อไปเป็นตัวปืนนะครับผมโอ้มันโฟมแน่นเลย นะ ตัวปืนโอเคอันนี้ถุงกันชื้นนะครับใช้ไม่ได้นะอันนี้ห้ามใช้นะเก็บไว้ โหตัวปืนนี่คือ น้ำหนักดีมากเลยน้ำหนักเลยแหละไม่ใช่น้ำหนักดีหนักเลยนะครับผมวัสดุก็ น่าจะเป็นไนลอนเยอะเลยนะไนลอนกับโลหะนะครับผมเห็นบางส่วนนะเป็นโลหะชัดเจนนะครับ อย่างไกปืนเนี่ยโลหะชัดเจนนะครับตัวปลดสไลด์นะครับโลหะชัดเจนนะครับผม ตัวศูนย์นะครับตัวศูนย์เนี่ยไอ้ตรงศูนย์เนี่ยมันเป็นโลหะนะแต่ตัวสไลด์น่าจะเป็นไนลอน ตัวสไลด์เป็นไนลอนนะครับ แต่ตัวศูนย์บนเนี่ยศูนย์หลังข้างบนเนี่ยมันมีเนื้อที่แยกกันออกมาเนี่ยตรงนี้เป็นโลหะเนาะ เหมือนจะเป็น fiber optic จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจผมว่าไม่จริงหรอก ไม่จริงหรอกไฟเบอร์ปลอมนะเป็น paint สีขาว นะครับผม โอเค marking ก็โอเคนะครับผมนี่มี Sig Sauer นะครับชัดเจนเลยนะครับ marking ตรงเลยนะ Sig Sauer นะครับอันนี้ M17 นะครับผม P320 นะครับ M17 นะ M17 มันก็จะต่างกับ M18 นิดนึง M18 มันจะเป็น body สั้นอย่างนี้เนาะเป็น body สั้น M17 ก็จะมีสไลด์ยาวออกมาแล้วก็ตัว Mac นะครับมันก็จะยาวออกมาแบบนี้เวลาใส่เข้าไป นี่ประกอบปืนเสร็จแล้วโอ้โหเท่เลยนะตัวนี้ไม่ต้องประกอบอะไรมากมายนะครับแต่ว่าที่ให้มาเนี่ยมันเป็นหัวยิงเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นหัวยิงเลเซอร์นะครับผมมันเป็นหัวเลเซอร์ก็คือว่าถ้าเกิดว่า ยิงที่มือเนี่ย เห็นไหม มันยิงเลเซอร์ นะครับผมมันยิงเป็นเลเซอร์นะครับแต่จริงๆอ่ะเราซื้อมาเราก็อยากใช้ยิงกระสุนเจลใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับเราต้องเปลี่ยน ท่อในนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขามีท่อในมาให้นะอันนี้เป็นท่อเจลนะครับผมแล้วก็มี มี O-ring ให้2ตัวนะครับผมมี O-ring ให้2ตัวเดี๋ยวเรามาในคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมประกอบเป็นปืนเจลให้เลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวในคลิปรีวิวผมจะไม่ทำแล้วผมจะรีวิวเลยนะครับวิธีการประกอบเป็นปืนเจลนะครับผมเปลี่ยนหัวเลเซอร์เป็นหัวปืนเจลนะครับผม หนึ่งเลยอาจจะใส่แม็กก่อนก็ได้หรือใครไม่ถนัดก็เอานิ้วค้างสไลด์ไว้นะครับผมใส่แม็กนะครับแม็กเปล่าๆนะมันจะได้ค้างดึงมาค้างสไลด์นะครับผมถอดแม็กออกค้างสไลด์ออกแม็กออกแล้วก็ท่อนอกนะครับสีดำหมุนออกมาเลยนะครับผมหมุนออกมา หมุนออกมาอย่างนี้ หมุนออกมานะครับคว่ำท่อนะครับเราจะเจอกับลูกเหล็กลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กวางเก็บไว้นะแล้วก็หมุนสีเหลืองนะครับไอ้หมุนปากสีแดงเนี่ยออกมา หมุนปากสีแดงออกมานะครับผมไอ้นี่เกลียวเนี่ยมันเป็นเกลียว มันเป็นเกลียวตามเข็มนะมันเป็นเกลียวตามเข็มธรรมดานะครับผมไม่ใช่เกลียวทวนเข็ม นะครับฉะนั้นใครจะมีอะแดปเตอร์อะไรเนี่ยก็ต้องเป็นเกลียวตามเข็มนะครับมันหมุนปกตินะทีนี้ก็ใส่ท่อนะครับใส่ท่อเข้าไปใส่ท่อเข้าไปตัวท่อนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็ใส่ O-ring นะครับด้านหนึ่ง แล้วก็ใส่ O-ring อีกด้านหนึ่ง นะครับผมใส่ O-ring ด้านหนึ่งใส่ O-ring ด้านหนึ่งทีนี้ เราก็ หมุนเลยหมุนด้านนี้ที่เป็นด้านหลักมันนะครับเข้าไป หมุนเข้าไปเลย เดี๋ยวมัน O-ring มันจะยึดของมันเองนะครับผม หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเลยเอาให้สุดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ โอเคพอสุดแล้วก็ดันท่อตัวนี้กลับเข้าตามเข้าไปนะครับผมให้สุดนะครับผมให้สุดระยะนะครับผม โอเคแล้วเราทีเนี้ย เราก็ต้องกด O-ring เข้าไปนิดนึงถ้าใครไม่มีนะครับก็ให้หาเป็นไขควงหกเหลี่ยมอันนี้ก็ได้นะครับผมก็เล็กๆนะครับอันเล็กๆนะกด O-ring เข้าไปอย่างนี้นะครับผมเห็นแสงเห็นหรือเปล่าเนี่ยกด O-ring ให้มันเข้าไปในท่อ ให้มันยึดให้มันพอดีนะครับมันจะได้ไม่หลุดเนาะ โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วแหละเช็คข้างในนิดนึงว่าปกติไหมนะลองยิง โอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวเลเซอร์นิดนึงจริงตัวเลเซอร์ชุดยิงมันมีแค่นี้แหละเนาะเป็นกดข้างหลังมันก็เป็นเลเซอร์นะครับจริงๆเป็นเลเซอร์จุดแดงมันเอาไว้ยิงเป้าเป็นเลเซอร์นะครับแล้วก็มันจะมีเป้าเลเซอร์ที่แบบว่าคอยรับจุดเลเซอร์แล้วมันจะขึ้นคะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวนี้เขาไม่ได้มีมาให้เนาะถ้าใครมีตัวนั้นอยู่แล้วก็ใช้เล่นเป็นเกมเลเซอร์ได้นะครับผมแต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นกระสุนเจลแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ลองไปยิงกันดูว่าสภาพเขาเรียกว่าประสิทธิภาพเนาะจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูกัน เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าใส่แม็กแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับตัวเนี้ยแม็กมันมีไฟฟ้าเนาะฉะนั้นมือปืนเนี่ยมันก็จะสามารถยิงเป็นระบบ semi-auto ไฟฟ้าได้นะครับผม ใส่แม็กเข้าไปแล้วขั้นแรกมันจะยิงไม่ได้นะ มันจะยิงไม่ได้นะครับผมเราต้องง้างสไลด์ก่อนนะเหมือนขึ้นลำเหมือนปืนจริงอะง้างทีนึงอย่างนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยแม็กเปล่าเนาะมันก็เลยค้างถ้าเราปลดสไลด์ปุ๊บแล้วเรายิง มันก็ยิงมันก็จะดีดมาค้างเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่มีลูกนะครับผมเราไม่มีลูกอยู่ในแม็กนะดังนั้นผมกดสไลด์ค้างนะเพื่อที่ให้มันไม่ค้างนะ มันจะเป็น semi อย่างนี้นะครับผมโอ้เสียงดังเลยนะ โอเค ถอดแม็กออกนะครับผมมันก็เป็นอัดลมนะครับผมโอเคหรือว่าถ้าใครไม่ใส่คือถ้าใครแบตหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถชักยิงได้นะ มันก็สามารถชักยิงปกติได้นะแต่ก็ ต้องชักยิงกันเลยแต่ถ้าใครเล่น semi ก็ใช้แบตนะครับผมใช้แม็กไฟฟ้านะครับผมก็ยิงได้เนี่ยเวลาใส่แม็กไปละมันจะยิงไม่ไปเห็นปะมันเหมือนปืนจริงอ่ะ พอถอดแม็กใช่ปะพอถอดแบตปุ๊บมันมีบอร์ดครับมันมีบอร์ดควบคุมอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ ตัวนี้ดึงออกมาเนี่ยมันจะมีแผงควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ระวังอย่าให้เปียกเลยนะอย่าให้น้ำเข้าเลยนะครับผมอันเนี้ยบอร์ดควบคุมช็อตเลยนะใช้งานเนี่ยเวลาเราใส่แม็กเนี่ยมันก็จะยังมีแบตนะมีไฟเลี้ยงปุ๊บมันจะยังยิงไม่ได้นะเราต้องดึงสไลด์ทีนึงก่อนมันเหมือนมีปุ่มอยู่ตรงเนี้ยเวลาเราดึงสไลด์มันก็จะไปกดปุ่มนะมันก็เหมือนเริ่มให้ทำงานนะครับผมแล้วถึงจะยิงได้โอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะเดี๋ยวลองยิงดูก่อนว่ายิงออกไหม อันนี้นะครับผมมีกระสุนเจลเนี่ยผมแช่ไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมกระสุนเจลที่ผมใช้นะครับเป็นกระสุนเจลของ Wall Interest นะครับตัวนี้มีขายที่ร้านของคุณไม้เช่นเดียวกัน MikeyToys นะครับผมตัวนี้ประสิทธิภาพเขาจะดีมากกระสุนเจลเขาจะแข็งนะครับผมแข็งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ายิงโดนแล้วมันเจ็บมากขึ้นนะที่แข็งมากกว่ากระสุนทั่วไปเนี่ยมันทำให้เวลากระสุน มันถูก feed ขึ้นตามท่อมันไม่บี้กันเองนะครับบางทีกระสุนมันนุ่มไปใช่ไหมมันบี้มันชนกันนะแล้วมันก็บี้ไปเลยนะครับแตกไปเลยนะแต่กระสุนที่เปลือกแข็งหน่อยอ่ะมันก็จะเรียงตัวกันได้เป็นเหมือนคล้ายๆบีบีกันนั่นแหละคล้ายๆกระสุนบีบีอ่ะมันก็จะแข็งพอที่มันจะ feed ตามท่อได้ปกตินะครับผม feed ดีกว่าขนาดคงที่กว่านะอันเนี้ยสวยเลยนะอันเนี้ยกระสุนดีเลยนะครับผมแนะนำให้ใช้นะครับใครยังไม่เคยลองนะครับลองซื้อใช้สักถุงหนึ่งแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่ามันต่างขึ้นจริงๆนะถุงอย่างเงี้ยได้ 10,000 เม็ดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูสักหน่อยแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงตอนแรกถอดแม็กมาก่อนนะครับผมแล้วก็ ต้องดึงสปริงลงมาเนาะท่อ feed มันอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือนะครับเลื่อนมามือเดียวอย่างนี้เลื่อน บีบไว้เล็กน้อยนะครับผมบีบไว้เล็กน้อยมันจะได้อย่างนี้บีบไว้นะสองฝั่งนะผมเทกระสุนเจลลงไปเลย ค่อยๆลงไปนะครับผมตามท่อ นะครับผมให้มัน feed ลงไป โอเคเต็มหรือยัง ยังไม่เต็มนะโอเค แล้วก็ปล่อยสไลด์นะครับผมตัวนี้ดูเหมือนจะเป็น double stack นะเห็นใช่ไหมเนี่ยมันมีสองฝั่งนะครับผม มันเป็น double stack นะแสดงว่าก็น่าจะได้ระยะนิดนึงแหละก็น่าจะได้ดีอยู่ระดับนึงแหละนะโอเคเดี๋ยวลองยิงดูนะครับผมใส่แม็กเข้าไป ขึ้นลำ นะครับผมโอเค ลองยิงดูนะครับผม เห็นไหมยิงไป โอ้โหยิงมันมากเลยนะ semi ไฟฟ้าเนี่ย โห ไม่แพ้แก๊สเลยนะไม่แพ้ปืนแก๊สเลยตัวนี้นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมปรับกล้องลงมาให้โอเคพอมันหมดแล้วใช่ไหม เนี่ยพอมันหมดแล้วมันก็ค้างไว้สไลด์มันก็ค้างให้อย่างนี้นะครับผมถ้าดึงแม็กออกมา โอเคมันก็จะยังเหลืออยู่แหละมันเหลือเม็ดสุดท้ายแหละเพราะว่าตัว feed อะมันไอตัวก้านเนี้ยมันขึ้นมาสุดแล้วเนี่ยนะครับมันขึ้นมาสุดแล้วมันก็ค้างสไลด์นะแต่มันเหลือลูกสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเดี๋ยวลองดูสมมติใส่เข้าไปแล้ว ปลดอย่างนี้ ยังยิงออกอยู่แล้วก็ค้างเหมือนเดิม นะ โอเคเห็นไหมไปแล้วลูกนั้นไปแล้วโอเคแต่ว่ามันก็ค้างเหมือนเดิมนะเพราะว่าอันนี้มัน feed ไอ้ก้าน feed มันสุดแล้วนะครับก้านค้างสไลด์มันขึ้นมาสุดแล้วนะมันเหลือลูกหนึ่งนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรครบแล้วนะครับ unbox เสร็จเรียบร้อยประกอบเสร็จเรียบร้อยยิงออกแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับ Sig Sauer นะครับ M17 นะครับของ UDL เดี๋ยวยังไงรอดูรีวิวตัวเต็มกันได้ว่า จะประสิทธิภาพเป็นยังไงยิงดีแค่ไหนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย